ครับผมพามาชมตรงนี้นะ จะเป็นต้นไม้ หลายคนคงจะไม่เคยเห็น และก็จะไม่รู้จักนะฮะ ไม่รู้จัก แต่บางคนอาจจะเคยเห็นนะ โดยเฉพาะชาวไตนิยมกินเป็นผลไม้ รสเปรี้ยวๆนะครับผม ตอนนี้ออกลูกเล็กๆอยู่ เขาว่าลูกเล็กๆอยู่ ต้นนี้ผมเพิ่งเคยเห็นต้นเป็นครั้งแรกนะครับผม แต่ลูกผลมันเคยรับประทานละ <coughs> อันนี้เรียกว่าต้นหมากขี้หนู ต้นหมากขี้หนูนะครับผม ก็คล้ายๆอย่างเป็นผลไม้ลูกกลมๆนะ เปรี้ยวๆ แล้วก็เขาจะนิยมเอามาดอง แล้วก็มากิน จิ้มกับถั่วเน่านะฮะ ผมเคยเห็นต้นเป็นครั้งแรก แต่ดูใกล้ชิด เอ้ย หมากขี้หนูนี่กำไตห้องๆ อยู่บ้านเด้ เอามะกอกอะ มะกอก มะกอกอะ เอามะกอกหวานนั่นเนาะ หมากขี้หนูเนี่ยเนาะ อ๋อ ครับผม ตอนนี้ลูกมันยังเล็กๆอยู่ เดี๋ยวลูกมันจะถ่ายทำให้ดู จะให้เห็นนะ ลูกมันนี่เขาจะนิยมเอามาจิ้มกับถั่วเน่านะฮะ แล้วก็ดอง จิ้มกับพริกป่นนะ เป็นผลไม้ท้องถิ่น เป็นผลไม้ท้องถิ่นนะฮะ พืชป่า แต่ชาวไตนิยมนะ เป็นของฝากของโอท็อปด้วย หมากขี้หนู เพิ่งเห็นครั้งแรกนะฮะ ต้นมันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อ ลูกเยอะแยะนะครับผม ตอนนี้เขาว่าเล็กอยู่นะฮะ ลูกโตๆนี่ก็ประมาณเท่าไข่ไก่นะผม กลมๆนะ ออกจะสีเหลืองๆ แล้วก็มีรสเปรี้ยวๆนะผม ชาวไตนิยม <coughs> ดูอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้นะที่เห็นสักครู่ที่ถ่ายทำไปก็เป็นเรียกว่าจุดสูงสุด น่าจะเป็นจุดสูงสุดของดอยแห่งนี้นะฮะ เรียกว่าพระธาตุพระบาท รอยพระพุทธบาทนะครับผม แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ คงจะอยู่ใต้หินตรงนั้นนะ ตะกี้ถ่ายทำไปเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเขตของว้านะครับผม กลุ่มชนเผ่าว้า ชาติพันธุ์ว้านะครับผม แล้วก็วันนี้ท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะฮะ มาเจอต้นไม้แปลกๆ หมากขี้หนู ชาวไตจะรู้จักดีนะ